โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ ตอนนี้อยู่ในเกมของ Minecraft ในเซิร์ฟเวอร์ของ Bed Wars Boost กันนะฮะ เราก็มาเล่นกันเริ่มเลย เราจะมาเล่นมินิเกมชื่อว่า Bed War กัน เด้อ เออ เราก็รอแป๊บนึง อืม เออ นี่ฮะ เราก็มีผ้าคลุมด้วย โอ้ยแบตจะหมด บางคนอาจจะไม่รู้นะผ้าคลุมทำยังไงนะฮะ เดี๋ยวผมจะสอนนะฮะ ใน ใน เอ่อ ถ้าคนก็เม้นเลยนะ คอมเมนต์ได้นะ ถ้าใครอยากจะสอน เอ่อ การทำผ้าคลุมนะฮะ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะฮะ ผมจะสอนให้ในคลิปหน้า เออฮะ เฮ้ย นี่มันสกินพี่ขวัญเนี่ย ใช่ไหม เออ ฮึบ แหม ได้มันขึ้นได้เลยอ่ะ ฮึบ เลย อ่ะโอ้โห พี่ขวัญนะ เราอยู่ทีมสีม่วง พี่ขวัญตัวจริงป่าวะ พอแล้วแค่นี้ รีบ เอ้า เฮ้ย แลกหมวกทั้งสองอัน อืม โอ้โห อะไรอ่ะ อืม เราต้องให้เพื่อนเราใช้แทนนะ เราจะโยนให้เพื่อน คือมันก็จะดีนะ โอ้ย thank you นะ ไม่ใช่แล้วฮะ เราแลก เราแลกเกินนะ ไปเร็วพวก ขวัญช้าจริงๆ อืม ติดบล็อกแล้วล่ะ ไปช่วย เออต้องภารกิจเราแล้ว ต้องเอาทอง เอ้ย เหล็กเหล็กฮะเราเก็บเหล็กกัน เราได้มาสามก้อน เฮ้ย เราได้หมวกแล้วใช่ไหม รู้สึกว่าเน็ตเราจะช้า
ไม่ได้เลยที่ขายอะ อะไรมันยากจังวะ แต่ไม่หนาเลย
เน็ตเราช้ามากๆอือหือไม่น่า อืม เออ เก็บทองแดงเพิ่มก่อน เน็ตเราช้ามากเลยเกิดอะไรขึ้นน่ะ เราก็มีทอง มาเออเราก็แลกพีเอ็กด้วยเออ โอ้โหเด็กอย่างนี้เราจะไปสู้ใครได้บ้าง อืม เน็ต เออเน็ตกูช้าขนาดนี้เลยเหรอวะ ฉันต้องการ โอ้ย เน็ต ช้า โอ้เสียดายเราใส่ทอง ไม่เป็นไร เล่นใหม่ก็ได้ เกมมันไม่ได้เร็วขนาดนั้นหรอก <coughs> เออ เซ็งนิดหน่อยฮะโอ้โหคนเยอะเลยทีนี้ ไม่น่าเลย โอ้ย <coughs> เออมันแต่เกมมันเราเลย สองคนเลยใช่ไหมไอเออใช่คนน่ะ รวมถึงเราด้วย เรามีผ้าคลุมเหมือนไอ้นั่นนะโกเลม เหมือนพี่ซีนะ เขาน่าจะทำไม่เป็นนะเขาน่าจะอยากทำหรือว่าเขาอาจจะ รู้แล้วฮะพอเห็นผมหรือว่ายังไม่รู้ มึงรู้ตอนนี้ก็ได้ฮะเห็นผม อ่าคนที่ทำไม่เป็น เออเราก็ต้องรอแล้วจะจะตัดภาพไปนะ แล้วเราเข้าห้องแล้วนะเพื่อประหยัดเวลา โอเคฮะเรากลับมากันต่อแล้วเข้าได้แล้วแต่มันไม่มีบอกเราอยู่สีอะไร ง่ายมากนะวิธีเราเขียน จีไปนะเราอยู่สีสีม่วงนะฮะโอ้โห ได้แล้วเราอยู่พี่ขวัญแล้วนะได้ที่แล้ว แต่ก็ต้องยอมรับนะเราจะเล่นยังไงฮะเป็นอย่างนั้น อึ๊บเบื่อ เราก็ จอกกัน โอ้ย มันโดดข้ามได้เหรอ อึ๊บเลย ช่างมันไร เราจะเริ่มแล้วแมปเดิม โอ้แมปนี้แม่ง ทองแดงดรับปลายมากนะ อืม เราต้องการแค่สิบหกก้อนนะฮะเราก็จะไปเลย อ่า เลยมาก้อนหนึ่งตลอดเลยต้องการสิบหกก้อน เหมือนเลทเราจะมาแล้วฮะแบตเราก็จะหมด เราเล่นเอาสุดท้ายพอแบตเราจะหมด นะฮะ อืม อืม เราต่อตรงนี้แล้วกัน เออต่อมาใกล้เตียงเลย เออไม่ได้แล้วเราต้องต่อตรงนี้ ต้องรีบต่อไป ทักษะของเราที่มี ต่อไปตรงกลางเร็ว อืม อยากให้ต่อทางตรงถึงเลยวันนั้นนะ แต่มันจะใกล้เตียงไปหน่อยไหมฮะเออวันนั้นนะ มันมามันทุบเตียงง่ายไปหน่อย เออไม่ได้เรื่อง ช้า ลำบากหน่อยไม่เป็นไรฮะ เออเหลือสองครั้ง ต่อไปเลยงั้นไป เฮ้ย เหี้ย โอ้ย ฆ่ามันสิเพื่อน ฆ่ามัน
เฮ้ยเดี๋ยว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  ไม่ต้องไม่ต้องแพ้
นั่นแหละ
ทำไมทำไมเล่า เฮ้ยคุณทำลองกู
เอาเราครบสี่ก้อนแล้วเราไปแล้วฮะ เราไม่อยากตายฮะ ไม่ ทอง เราไปผิดทาง ไม่เป็นไรฮะ เราจะแลกสเต็ก แล้วเราจะไปสงบมัน
เอาเอา เยื่อน
อืม
ขาดไปหมดแล้ว
เราเราเก็บเหล็กกัน
กลับมาก็มา
โอ้ขอขอเกาะเหล็กก่อน ไปแล้ว แล้วก็ เราต้องไปยึดกลางฮะ เฮ้ยเราไม่มีบล็อกเลย ลืมแลกบล็อกนะฮะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร รอรอเพื่อนกลับก็ได้ ฉันมีชุดนะ นั่นแหละ เพื่อน นั่นแหละเพื่อน มันมาอีกแล้วไอ้ไอรอนแมน นี่นะ สีม่วงยึดกลางแล้วพวก บล็อก บล็อก นี่ โอ้บล็อกไม่มีเลย อืม เราต้องเก็บของก่อนแล้วเราก็ต้อง เออ อาย สีม่วงเราก็ เรียบร้อยแตกไปแล้ว โอ้โห ฮ่า คือแบตเราก็จะหมดดีเราจะยอมตายไม่ได้นะ เราต้องรีบกลับไปที่ทัพเราแล้วต้องไปแลกของ แต่เราไม่มีบล็อกนั่นแหละคือปัญหาใหญ่ ของเราเลย เพื่อนทิ้งเราไว้ เฮียเพื่อน นายทิ้งเรา โอ้ย ไม่นะเราแพ้แล้วโอ้โหเราแพ้ไม่เป็นไรนะ ถ้าชอบกดไลค์นะฮะชอบมากกดซับนะสำหรับ วันนี้แน่นอนมากครับสวัสดีขอบคุณมากครับสวัสดีครับ